อาณาจักรเห็ดรา ประกอบด้วยรา เห็ด และยีสต์ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรฟังไจส่วนใหญ่ จะมีเซลล์เป็นแบบยูคาริโอต มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ไม่มีคลอโรฟิลล์ ดำรงชีวิตเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ที่เน่าเปื่อย มีผนังเซลล์เป็นสารไคติน และเซลลูโลส เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำประเภทรา จัดอยู่ในอาณาจักรย่อยแทลโลไบออสตา มีเส้นใยรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน เกิดเป็นดอกเห็ดอยู่เหนือพื้นดิน หรือสิ่งที่อาศัยอยู่ ซึ่งคำว่าเห็ดก็ยังหมายถึงราอีกหลายชนิด ที่ออกเป็นดอกเห็ด ซึ่งอาจมีเนื้อนุ่ม แข็ง หรือเหนียว มีหมวกเห็ดหรือไม่มีก็ได้ เห็ดราเป็นสิ่งมีชีวิตจำแนกอยู่ในพวกจุลินทรีย์ ไม่สามารถสังเคราะห์แสงเองได้ และมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศโดยใช้สปอร์ และบางกรณีก็มีการสืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ ซึ่งแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ คือเห็ดราที่อาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตอื่น เห็ดราที่อาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นในลักษณะพึ่งพาอาศัยกัน และเห็ดราที่อาศัยซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว และเกิดตามผิวดินที่มีอาหาร มนุษย์เราทราบชื่อเห็ดราแล้วประมาณ หนึ่งแสน กว่าชนิด แต่คาดว่าความหลากหลายของเห็ดราในโลกอาจมีมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านชนิด และมีเพียงบางชนิดที่สามารถกินได้ให้ประโยชน์ และมีอีกหลายชนิดที่กินไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WindyStory นะคะ วันนี้มาพบกันในหัวข้อ สิบ อันดับเห็ดมีพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลก ก่อนจะไปรับชมกันขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ อันดับที่สิบ The Angel Wing The Angel Wing หรือเห็ดปีกนางฟ้า พบมากในสกอตแลนด์และทางตอนเหนือของอังกฤษ และมีการบันทึกไว้เล็กน้อยว่าพบในเวลส์และไอร์แลนด์ นอกจากนี้ยังพบได้ทางตอนเหนือของยุโรป เอเชีย และอเมริกาเหนือที่มีอากาศเย็นกว่า มีลักษณะคล้ายกับเห็ดนางรม แต่มีขนาดเล็กกว่า ผิวค่อนข้างเรียบ และเป็นสีขาวนวล เห็ดปีกนางฟ้าเป็นเห็ดผู้ย่อยสลาย ชอบเกิดบนท่อนซุงที่เน่าเปื่อยหรือขอนไม้ผุ เกิดกระจุกอยู่กันเป็นกลุ่ม ตามแหล่งข้อมูลในปัจจุบัน เห็ดชนิดนี้ถือว่ามีพิษ และไม่ใช่แค่พิษเล็กน้อย แต่ผู้ที่กินมีโอกาสมาก ที่จะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ ในรายที่รุนแรงอาจเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตค่ะ อันดับที่เก้า Fly Agaric เห็ดชนิดหนึ่งที่จัดว่ามีพิษมาก คือเห็ดที่อยู่ในสกุลอมานิตา นั่นก็คืออมานิตามัสคาเรีย ซึ่งมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็น Fly Agaric หรือ Fly อมานิตา เป็นสายพันธุ์เห็ดที่กระจายพันธุ์ในป่าสนทางซีกโลกเหนือ มีสายพันธุ์ย่อยประมาณ เจ็ด สายพันธุ์ ดอกเห็ดมีสีฉูดฉาด ตั้งแต่สีขาว เหลือง น้ำตาล แดง หรือแม้แต่สีชมพู มีลักษณะที่โดดเด่น คือปุ่มสีขาวจำนวนมากที่ขึ้นอยู่บริเวณดอกเห็ด สารพิษที่อยู่ในเห็ดกลุ่มนี้ ได้แก่ไซโคเปปไทด์ท็อกซิน และฟอลลอยดินอะมาท็อกซิน เมื่อเผลอกินเข้าไป อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ ง่วงนอน เพ้อ หรือหลอกหลอน และถ้าปล่อยไว้นานจนสารพิษเหล่านี้เข้าสู่ร่างกาย สารพิษอาจไปทำลายเซลล์ตับ ไต และระบบย่อยอาหาร ต่อมาอาจหยุดหายใจได้ และเสียชีวิตในเวลา หกถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะ อันดับที่ แปด The Deadly Dapperling เห็ดเลฟิโอตา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ The Deadly Dapperling เป็นเห็ดที่กระจายอยู่ทั่วไปในยุโรป และเขตอบอุ่นของเอเชีย ไกลออกไปถึงตะวันออกของจีน โดยขึ้นในพื้นที่ที่มีหญ้า เช่นสวน สนามหญ้า หรือแม้แต่ทุ่งหญ้า โดยมีลักษณะภายนอก คือมีหมวกเห็ดเป็นเกล็ดสีน้ำตาล มีก้านสีน้ำตาลอ่อน แต่มีพิษร้ายแรง มีการบันทึกการเสียชีวิตหลายครั้ง เนื่องจากมีลักษณะคล้ายกับเห็ดอัศวินสีเทา หรือเห็ดล่มที่เป็นเห็ดที่กินได้ เห็ดเลฟิโอตาตอนดอกอ่อนมีกลิ่นเหมือนผลไม้ ในขณะที่ตอนดอกแก่มีกลิ่นเหมือนอัลมอนด์ขม เกิดในฤดูร้อนและบางครั้งก็เกิดในฤดูใบไม้ร่วง มีความเป็นพิษร้ายแรง อาจทำให้เสียชีวิตได้ภายในเวลาเพียง หก ชั่วโมง หากเผลอกินเห็ดเลฟิโอตาเข้าไป สัญญาณของการเป็นพิษจะสังเกตได้ค่อนข้างรวดเร็ว คือผู้ป่วยจะมีอาการอาเจียนมาก และอาจมีฟองใสหรือฟองสีขาวปรากฏขึ้นที่ริมฝีปาก อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น บางครั้งอาจเกิดรอยสีฟ้าขึ้นบนผิวหนัง และหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมง อาจมีภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ค่ะ อันดับที่ เจ็ด Panther Cap Panther Cap เป็นเห็ดชนิดหนึ่งในตระกูลอมานิตา มีลักษณะหมวกเห็ดเป็นสีน้ำตาลเทา มีเกล็ดสีขาวบนหมวก เห็ดชนิดนี้ขึ้นในป่าผลัดใบที่มีต้นโอ๊กและต้นบีช หรือสวนสาธารณะ ตามสนามหญ้าตามธรรมชาติ พบได้มากในบริเวณภาคกลางและภาคใต้ของสวีเดน เป็นเห็ดพิษอันตรายเพราะคนเก็บเห็ดมือใหม่ มักเข้าใจว่าเป็นเห็ดร่มยักษ์ เพราะเมื่อฝนตก เกล็ดขาวๆบนหมวกเห็ดสามารถหลุดได้ง่าย ทำให้มองแล้วมีลักษณะคล้ายกัน เห็ดมีพิษชนิดนี้ส่งผลกระทบหลักต่อระบบประสาทส่วนกลาง อาการเหล่านี้รวมถึงอาการประสาทหลอนที่ชัดเจน ความสับสน การบิดเบือนภาพ ความรู้สึกของพละกำลังที่มากขึ้น อาการหลงผิด และการชัก และอาจถึงแก่ชีวิตได้ในบางกรณีค่ะ อันดับที่หก Funeral Bell เห็ด Funeral Bell มีความหมายในภาษาไทยว่าระฆังงานศพ เป็นเห็ดที่พบได้ตามตอไม้สน ตามกองเศษใบไม้ หรือแม้แต่ในทุ่งโล่งแจ้งก็อาจพบได้ โดยพบว่าแพร่หลายในซีกโลกเหนือ รวมทั้งยุโรป อเมริกาเหนือ และเอเชีย และยังพบได้ในออสเตรเลียอีกด้วย ลักษณะภายนอก หมวกเห็ดจะมีสีแตกต่างกันไปตั้งแต่สีเหลืองอ่อน น้ำตาลจนไปถึงสีส้ม ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและอายุของเห็ด ส่วนลำต้นจะเป็นสีขาว หรือบางทีก็เป็นสีดำ สารพิษที่พบ คืออะไมทอกซินที่อันตรายถึงตาย แบบเดียวกับที่พบใน Death Cap การกลืนกินในปริมาณมาก เป็นพิษส่งผลให้ตับถูกทำลายอย่างรุนแรง เริ่มด้วยการอาเจียน ท้องร่วง ภาวะอุณหภูมิต่ำ และเสียชีวิตในที่สุด หากไม่รีบเข้ารับการรักษาค่ะ อันดับที่ห้า Fool's Funnel Fool's Funnel เป็นเชื้อราที่มีพิษชนิดหนึ่ง ในสกุลไคลโตไซบี ลักษณะของหมวกเห็ดจะมีลักษณะเว้าหรือแบนบริเวณตรงกลาง สีออกขาวเทาไม่มีวงแหวน สามารถพบได้ในป่าผลัดใบ ทุ่งหญ้าหรือสนามหญ้า โดยขึ้นอยู่กันเป็นกลุ่ม ซึ่งมีความคล้ายกับเห็ดแฟรี่ริง ที่เป็นเห็ดพื้นเมืองในอเมริกาเหนือและยุโรป ที่ถูกใช้ในการทำขนม อบคุกกี้ นอกจากนี้ยังใช้ในอาหาร เช่นซุปหรือสตู โดยเห็ด Fool's Funnel มีพิษของมัสคารีน ซึ่งมีผลหลายอย่างต่อร่างกายเมื่อกลืนกิน ออกฤทธิ์คล้ายผู้ป่วยที่สัมผัสกับยาฆ่าแมลงในกลุ่มของคาร์บาเมต ได้แก่หัวใจเต้นช้า รูม่านตาเล็กลง น้ำลายไหล อาเจียน ท้องเสีย หลอดลมหดเกร็งหายใจลำบาก และในผู้ป่วยที่ได้รับสารพิษในปริมาณมาก อาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยค่ะ อันดับที่สี่ Fool's Conecap Fool's Conecap มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Pholiotina rugosa เป็นเห็ดที่พบได้ทั่วไปทั้งในยุโรป เอเชีย และอเมริกาเหนือ โดยเติบโตในเศษไม้ แปลงดอกไม้ และปุ๋ยหมัก โดยมักขึ้นอยู่กันเป็นกลุ่ม Fool's Conecap มีหมวกเห็ดเป็นรูปกรวย และจะขยายออกจนมีลักษณะแบน ด้านบนเรียบและมีสีน้ำตาล ครีบมีสีน้ำตาลสนิม และมีวงแหวนที่ชัดเจน และแม้ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกัน แต่บริเวณในการเจริญเติบโต ก็อาจทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปได้ค่ะ เห็ดชนิดนี้มีพิษร้ายแรง เพราะพวกมันผลิตอัลฟาอะมานิติน ซึ่งเป็นไซคลิกเปปไทด์ที่เป็นพิษสูงต่อตับ และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนจำนวนมากค่ะ อันดับที่สาม Destroying Angel Destroying Angel เป็นเห็ดชนิดหนึ่งในตระกูลอมานิตา มีลักษณะเด่นคือมีหมวกเห็ด ก้าน และครีบสีขาว หมวกเห็ดเป็นรูปกรวยจนเกือบแบน มีส่วนที่เรียกว่าวงแหวน ล้อมรอบก้านบริเวณด้านบน เห็ดอมานิตาทุกสายพันธุ์ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างแอคโตไมคอไรซา กับรากของต้นไม้บางชนิด ดังนั้นเห็ดเหล่านี้มักเติบโตบริเวณในป่าหรือใกล้ขอบป่า แต่บางกรณีก็สามารถพบได้บนสนามหญ้าหรือทุ่งหญ้า ใกล้กับต้นไม้หรือพุ่มไม้ สารพิษที่เห็ดชนิดนี้มีคือสารพิษอะมาท็อกซินที่ร้ายแรง หากมีการกินเข้าไปแล้ว สารพิษจะถูกดูดซึมอย่างรวดเร็ว จากระบบทางเดินอาหารเข้าสู่กระแสเลือด แม้จะในปริมาณน้อยก็ตาม และจะคงอยู่ในกระแสเลือด อย่างน้อยๆ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ก่อนจะเข้าสู่เซลล์ตับ อาการที่เห็นในช่วง ห้าถึงแปด ชั่วโมงแรก คือการปวดท้องอย่างรุนแรง คลื่นไส้ ท้องเสีย แต่อาการก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของอะมาท็อกซินที่ได้รับเข้าไป ซึ่งมีความเสี่ยงสูงของการเกิดตับวาย และมีความเสี่ยงต่อชีวิตเพิ่มขึ้น หากไม่ได้รับการรักษาค่ะ อันดับที่สอง Death Cap อมานิตาฟอลอย หรือ Death Cap มีชื่อในภาษาไทยว่าเห็ดละโงกหิน อยู่ในไฟลัมเบรซิดิโอไมโคตา เห็ดละโงกหินกระจายพันธุ์อย่างกว้างขวางในทวีปยุโรป มีความสัมพันธ์แบบสมชีพกับพืชใบกว้างหลายชนิด ในบางกรณีก็พบว่าเห็ดละโงกหินถูกนำไปยังบริเวณใหม่ โดยการปลูกต้นโอ๊ก เกาลัด และสนเขา ดอกเห็ดขนาดใหญ่จะปรากฏในฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วง หมวกเห็ดมักมีสีออกเขียว โดยมีลายและครีบเห็ดสีขาว เห็ดละโงกหินเป็นเห็ดพิษที่คล้ายเห็ดชนิดอื่นๆที่กินได้ อย่างเห็ดซีซ่าและเห็ดฟาง ที่มนุษย์นิยมบริโภคทั่วไป จึงเพิ่มความเสี่ยงในการได้รับสารพิษโดยบังเอิญ ด้วยที่ว่าเป็นหนึ่งในเห็ดที่มีพิษร้ายแรงที่สุด และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตส่วนใหญ่จากการได้รับสารพิษ และจากการศึกษาวิจัย มีการแยกสารที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลายชนิด โดยสารพิษหลักๆคือแอลฟาอะมานิติน ซึ่งสามารถไปทำลายตับและไต หลังการกลืนกินเพียง หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาการต่างๆอาจเกิดขึ้นได้ ได้แก่อาเจียน ท้องร่วง และปวดท้องอย่างรุนแรง ตามด้วยดีซ่าน ชัก โคม่า และอาจถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง Deadly Webcap The Deadly Webcap เป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง ในวงคอร์ตินาเรียเซีย สามารถพบได้ที่บริเวณละติจูดสูง เขตอบอุ่น จนถึงป่ากึ่งอัลไพน์ทั่วซีกโลกเหนือ รวมไปถึงป่าสนใต้อัลไพน์ในเทือกเขายาสึทาเกะ ในจังหวัดยามานาชิ ทางตอนกลางของประเทศญี่ปุ่น ในอเมริกาเหนือพบในบริติช โคลัมเบีย และวอชิงตัน โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติภูเขาเรเนีย โดยเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ชื้นใต้ต้นสน หรือต้นสนผสมและป่าใบกว้าง ลักษณะเด่นของเห็ดชนิดนี้ คือทั้งหมวกเห็ด ครีบ และลำต้น จะมีสีน้ำตาลแดงจนถึงสีส้มเข้ม มีกลิ่นคล้ายดินและหัวไชเท้า เห็ด The Deadly Webcap ระบุได้ยาก เนื่องจากมีสายพันธุ์ที่ถูกปกคลุมด้วยสีส้มหรือสีน้ำตาล อยู่ค่อนข้างน้อยในสกุลคอร์ตินาเรียส ทำให้ผู้คนบางกลุ่มคิดว่า มันคือเห็ดชันเทอเรลที่กินได้ ซึ่งกว่าเห็ดพิษชนิดนี้จะออกอาการว่าเป็นอันตราย ก็ไม่สามารถรักษาได้แล้ว ซึ่งเห็ด The Deadly Webcap มีสารพิษที่เรียกว่าออเรลลานีน เป็นพิษในเห็ดที่พบมากในทวีปอเมริกาเหนือและทวีปยุโรป ผู้ที่ได้รับประทานเข้าไป ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมง อาจพบว่ามีอาการปวดศีรษะ หนาวสั่น กระหายน้ำมากเรื้อรัง และคลื่นไส้ ซึ่งมีความเสี่ยงอย่างมากในผู้ป่วยที่มีภาวะไตวาย เนื่องจากสารพิษออเรลลานีนร้ายแรงถึงขนาดที่ว่าสามารถทำลายตับและไตได้ และอาจใช้เวลากว่า สอง สัปดาห์ ในการแสดงอาการใดๆ และเมื่อถึงเวลานั้น ความเสียหายอาจเกิดขึ้น จนไม่สามารถรักษาได้แล้วนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหัวข้อไหน สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในลิงก์ที่เราแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ